ต้องเข้าใจ ถ้าเล่นกับเพื่อนก็แป๊บเดียวแหละไอ้เหี้ย แม่มึงเอ้ย
ข้างล่างนะมีเนี่ย
มามามา
เฮ้ย
<laughs>
เกมส้นตีนหมา <laughs> อีกแล้ว ไม่ได้เฮียอะไรเลย
Killed one myself. Taking fire. Recharging shields.
อยู่ข้างในก็มีเอาข้างในปะ น่าจะง่ายกว่า
กูกลัวตี้นี้มันเข้าหลังเราดิ
กูทำเหี้ยอะไร
งั้นเอาข้างในแม่งเลยละกัน
Trap set.
สวยโลก
เอา
Recharging shields.
แล้วกูใส่มาตรงนี้
Not for long, pal.
เหยียดแม่เอ้ย
ยิ้มเข้ามาได้
เรียบร้อยสา
อืม
อ่า
โยนาลา
บายบาย
ไม่ใช่ยิ้ม
ตรงนี้กูจัดให้
Those care packages likely shift the delta in our favor.
โอ้โหมันมาทั่วสารทิศ
ไปแล้วนะเบอร์เจอกันไอสัตว์กูไม่อยู่ให้มึงด้วย
ดาวหนึ่ง
Subject down.
บวกซะงั้น
Breathe it. I have a subject in view.
มานี่เลยมึง
Extended light mag here.
ไม่ได้สัตว์เอ้ย
Level 4.
เฉยๆกูก็บวกหกแล้วไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ย
Shield battery here.
ตรงนี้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 
เกาะขาวนะ
Round 3.
เนี่ยแคมป์ตรงนี้เลย
Hostile right here.
แคมป์ทำเหี้ยอะไรไม่เข้าวงไปแคมป์ข้างในอ่ะ
อยู่ข้างในมึงก็ตายสิมึงต้องเล่นขอบวงนะ
Something good this way. Replicator being delivered.
เนี่ยมันจะมีทางอ้อมไปอยู่ตรงเนี้ยมึงเห็นไหมเนี่ย
Yo, replicators coming in for a landing.
เออ ว่ะ อ้อมไปอ้อมอ้อมทางนั้น
ก็เหี้ยแล้ว
โอเคก็เฮียละไอ้สัตว์เอ้ยสวัสดี
เหี้ยเหี้ย
ที่วันลาวไอ้เหี้ย เหี้ย
ไอ้เหี้ย
คิมไปไปคิมมุดไปคิมมุดไปมุดไปคิมมุดไป
พลทหารตามกูตายแล้วลงรบจริงไอ้เหี้ยเอ้ย
มุดไปมุดไป เฮ้ยท้องแข็ง
แข็ง
เล่าปีเออคิม
เขาไม่เป็นอย่างไร
จำแพท ใส่เน่า
มาฮอดแล้ว
โอ้ยจำแพทไหลเน่าเอาไว้ทำสเต็ปแบบแท็บสเต็ปอะไรเงี้ยไป
Another variable for the lab
เอาอู้
ไอสัตว์
rats.
เอา
Hitting the eject button.
<laughs> เอาเลยมึงคือ
โอ้ย
ไปไปไปเราไม่เน้นบวกครับแต่เราเน้นแข่ง
เดี๋ยวเราก็ได้ที่หนึ่งเองนะ เฮ้ยแต่แม่งบวกไม่ถึง
จำแฟดไปทีมจำแฟดไป
บวกไม่ถึง100นะเนี่ยไอ้สัตว์
ครับ
จริงบวกไม่ถึง100นะ มึงต้องคิวห้าหรือ assist ถึงห้าแล้วก็ บึ้ม เข้าไปที่หัวให้กูดูหน่อยวะอีกทีมละ
ไม่ต้องขอเดี๋ยวกูก็ล้ม โอ้โหไอ้สัส ไม่โดนเลยว่ะเพื่อนนะ
โอ้ยเฉียเบิร์ดเด้อ
อย่าเด้
เฉียเบิร์ดเด้อ
Adding another gas trap.
ปืนน้อยๆสไนน้อยๆข่อยก็มีแห้งคือกันแล้ววะ เฮ้ยมันเล็งมันเล็งมันเล็งใส่หัวข่อยเมื่อกี้
มาดิกูอยากโดนเข้าที่หัวหนังหน้ากูเนี่ยมาดิ
เฮ้ยใกล้ๆกู
อืม เฮ้ย
ตายแล้วหนึ่ง
เฮ้ย ชิมจำแพ็กขึ้นไปข้างบนนี้ได้ปะ
มันขึ้นไปก็ตก
เนี่ย
Let's explore this way.
เฮ้ยขวามีนะ
Contact with target.
มันยิงธนูมา เห็นปะเสียงยิงธนูอะ
เออเห็นอยู่
ไอโดตายซะ
Deploying a variable.
โล่แม่งอย่ากัดกองหน้าไอ้สัตว์
ตัวรับไงตัวลุกไง
มันชุบกันไอ้เหี้ย
ยา
อย่าบอกเลยอย่า
เฮ้ยมันอยู่ในวงได้ปิวไม่มาตรงนี้อะ
มาได้ มึงจะได้รู้ มึงจะได้รู้ ก็บนหัวมึงก็มี
ปิวปิวเมียนตี
The ring's close. 45 seconds.
กูเนียนะกูเนียนะกูเนียนะ
Pressure is... Take a deep breath.
ย่อๆไปย่อๆไป
หลังหลังหลังระวังหลัง
Gas trap behind.
Making contact with enemy.
ข้างบน
Void.
Taking fire.
จับแผดมา
บอกแล้วยังไม่คุ้มไม่สัตว์
It's go time!
เนี่ยมันจะมีบักธนูยิงอ่ะระวังด้วย แม่งไม่คุ้มเลย เห็นปะ
Incoming grenade.
ในวงก็ช่างอ่ะ
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
เนี่ยเราค่อยวิ่งเข้าเพราะว่าอีกตีนะก็จะวิ่งเข้าอ่ะ
Shields are recharging.
เฮ้ยโอ้ยสัตว์ก็ตกใจ
เฮ้ยขอยาหน่อย
We are all outside of the ring.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปิวเมื่อกี้เนี่ยมัน
Administering medical aid.
ไอ้ตรงนี้เข้าวงตรงนี้เข้าวง
เนี่ย เดี๋ยวเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เฮ้ยเราต้องเข้าตรงนี้แล้ว
Firing on subjects. Getting shot.
Shot at.
Placing an independent variable.
Need to recharge my shield.
ไอ้เหี้ยเจ็บหนัก เฮ้ยใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เจ็บจัก ใกล้ตายใกล้ตาย
Archer out.
อุ้ยเว้ย
Oh, I actually got heat.
Gas trap deployed.
เอ้า
โดโด
ยิงเราเหรอ
โดโดมาหากู้
อู โคตรเฟียกูอะเมื่อกี้
หากูหน่อย
ฮะ
กูลง
Tossing thermite. Power star delivered.
This won't hurt. Hold on.
Charging shields.
มีคลินิกอะไรเปล่า
We're close to the ring. 30 seconds left.
ไม่มีว่ะ
Charging up my shields.
ไม่เป็นไร
A second squad is firing at me.
ฝั่งโดโดน
เหี้ยโอ้ ชุบได้นะชุบได้นะ
This won't hurt. Hold on.
ฟิวยิงโอ้ยไม่ทัน
Come on, come on, come on.
แก๊สว่าจะบอก
Another variable to the lab rats.
เกือบแตก
Throwing jump pad.
Shields recharging.
Charging on my shields.
มันจะบินว่ะ
Healing.
โดโด
Administering medical aid.
เห็นไป
Heads up. The ring's moving. Going to phase.
โดน ก็แตก
I still see everything. I still
They spotted me. I'm taking shots.
ปล่อยมันบวกกัน ไม่ต้องเข้าลึก
Taking damage.
Recharge.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
My vision is clear. Introducing a new variable. My vision is clear.
เอา
Need to recharge my shield.
Charging.
เอามันเอามัน
เอ้ย
ล็อกหนึ่ง
สวยฟิวสวย ฟิวคนนึง คนนึง คนนึง
เฮ้ย
กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์ กูยังไม่ยิงหาเลยเลย
เฮ้ยไอฟิวมีเคเบิลได้ไงวะ
กูไม่เก็บมาไอ้เหี้ยคิมมีอยู่แม็กเดียวมีอยู่มามีนัดเดียวไอ้สัตว์
คือแบบเมื่อกี้ผมไม่อยากจะโม้อะครับเพราะว่าเมื่อกี้โดนตดผมเกือบตายอะ
You are the Apex Champions.
เยโด
โอเค เห็นไหม
นี่เขาเรียกว่าจี้เสียของแท้น้อง
หลบเนี่ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ทำหาเลยเลย
ไอ้เหี้ยบอกคิวได้ พี่คิวได้เคเอสคิดหนึ่งเป็นไปได้เหรอวะ
<laughs> กูทำแต่ damage ละ
American dream.